ในช่วงนี้มาติดตามคนดลใจค่ะ วันนี้เป็นเรื่องของคนที่ชื่นชอบเกี่ยวกับสแตมป์
ครับ
การเขียนจดหมายด้วยลายมือ การเขียนโปสการ์ดด้วยลายมือนะคะแล้วก็ใช่
หลายคนเป็นอย่างนั้นนะชื่นชอบโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันได้อารมณ์ความรู้สึกอะ
มันมีเสน่ห์
เด็กๆผม
นะคะ
ส่ง
ก็สะสมนะฮะ
ค่ะ
หน้านะฮะ
ตอนนี้ไม่รู้หายไปไหนหมดแล้ว
นะครับ
<laughs> ใช่เขาบอกคนคนนี้ค่ะจากความชอบในที่สุดก็เปลี่ยนมาได้กลายเป็นการทำงานที่ตัวเองรักในที่สุดนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามได้ในคนดลใจวันนี้ค่ะ
ชอบขีดขีดเขียนเขียนบันทึกความทรงจำผ่านตัวอักษรลงกระดาษจดหมายและโปสการ์ด นานวันเพิ่มจำนวนขึ้น กลายเป็นสะสมโดยไม่รู้ตัว จนวันนี้อนุสราจิตมิตรภาพ มีโอกาสก้าวสู่งานที่รัก มานำทัพบริษัทไปรษณีย์ไทยทำหน้าที่ส่งเรื่องราวดีๆ ด้วยการสื่อสารดั้งเดิมที่อบอุ่นทุกครั้งเมื่อถึงมือผู้รับ แม้วันนี้จดหมายจะถูกอีเมล ส่งรวดเร็วฉับไวมาแทนที่ แต่ความรู้สึกกลับแตกต่างกัน มนต์เสน่ห์ของการเขียนด้วยใจ สะท้อนความคิด ความรู้สึกในห้วงอดีต ถูกกลั่นกรองตกผลึกมาเป็นถ้อยคำจากน้ำหมึกบนกระดาษทำให้วันวานกลายเป็นความทรงจำที่ยิ้มยิ้ม
ส่งความรู้สึกดีๆกลับมาพอวันนี้กลับไปอ่าน เราก็มีความรู้สึกว่าประทับใจ แล้วก็ยังมีความรู้สึกว่าถ้าวันนี้นะคะ ไม่มีสิ่งนี้เราก็คงไม่รู้ว่าสมัยก่อนเราเขียนจดหมายได้ ต้องบอกว่าใช้คุ้มมาก เพราะว่าโปสการ์ด1แผ่นเนี่ยค่ะจะเขียนตัวเล็กมาก เพราะว่าต้องการเขียนอะไรเยอะๆนะคะ เพราะฉะนั้นพอกลับมาอ่านก็ได้ความรู้ขณะเดียวกันก็ได้ความรู้สึกนึกคิดในสมัยก่อนว่าตอนเราเป็นเด็กเราก็คิดอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ว่ามันช่วยเราได้เป็นอย่างดี แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ได้ทั้งการซื้อสแตมป์มาติด เพราะฉะนั้นก็จะเลือกสแตมป์ที่สวยๆมาติดโปสการ์ดกลับบ้าน เพราะว่าก็จะเอาโปสการ์ดที่มีสแตมป์นั้นเนี่ยก็ไปสะสมนะคะ
ไม่เพียงถ้อยคำบนจดหมายหรือโปสการ์ด แต่พื้นที่บนกระดาษชิ้นเล็กไม่กี่ตารางนิ้วอย่างสแตมป์ยังเสมือนหน้าต่างสะท้อนประวัติศาสตร์ ศิลปวัฒนธรรม บุคคลสำคัญของประเทศนั้นๆ ตลอดเวลา 130 ปี ไทยมีดวงตราไปรษณีย์กว่าพันชุด 30,000 รูปแบบ นอกจากนี้เวลาผ่านไปสแตมป์หลายดวงมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น
ถ้าเรามาเทียบกันนะคะว่าจดหมายของคนสมัยโบราณ กับการเขียนจดหมายของคนสมัยเนี้ย ในเรื่องสิ่งที่สวยงามสู้ไม่ได้คือเรื่องตัวหนังสือ เพราะสมัยก่อนนั้นเนี่ยการเขียนตัวหนังสือให้สวยเนี่ยบังคับตั้งแต่ปากกาที่จะต้องใช้ใช่ไหมคะความสม่ำเสมอของตัวหนังสือที่ เรียงกันโดยไม่มีบรรทัดแต่เรียงได้ตรงนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันหายไป สำหรับภาษาไทยก็เช่นเดียวกัน ก็ต้องบอกว่าภาษาที่เคยสละสรวยนะคะ มันก็เริ่มหายไป ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดาย
ไทยเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศทั่วโลกที่มีการสื่อสารไปรษณีย์ยาวนานกว่า100 ปี 4 สิงหาคมนี้ถือว่าครบรอบ 130 ปีไปรษณีย์และสแตมป์ไทย มีงานสแตมป์โลกปี 2013 มีทั้งสแตมป์หาดูยากจากทั่วทุกมุมโลก โดยเฉพาะสแตมป์โสรส ซึ่งเป็นดวงแรกของไทยมูลค่านับ 10 ล้านบาท แม้ว่าเป็นการสื่อสารแบบโบราณ แต่ล้วนเต็มไปด้วยกลิ่นอายความรู้สึกดีๆของทั้งผู้ส่งและผู้รับขณะเดียวกันยังเป็นหลักฐานความทรงจำระหว่างกัน เมื่อเวลาผ่านไปยิ่งส่งคุณค่า
มันให้อารมณ์ความรู้สึกที่
ต้องชื่นชม
ค่ะ
ต้องบอกว่า
ผมชื่นชมเลยนะ เป็นแบบ คนที่รักในสิ่งที่ทำแล้วก็เก็บสะสมเรื่อยมาจนกระทั่งเป็นผู้บริหารสูงสุดของไปรษณีย์
ครับ
ค่ะ
จากคนที่สะสมสแตมป์จนวันหนึ่งกลายเป็นคนที่ดูแลสแตมป์ทั้งหมด
ครับผม
ค่ะ
นะครับก็เป็นอะไรที่น่าประทับใจแต่มันสอนให้เรารู้ว่าบางทีแล้วการที่เรารักหรือว่าชื่นชอบอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเรามุ่งไปที่จุดนั้นมันก็ทำให้เราหากินได้
ค่ะ ใช่ที่สำคัญคือได้ทำอาชีพที่มีความสุขด้วย
ครับ
นะครับอ่ะ
นะคะ
จาก